บอกก่อนเลยว่าถ้าน้องๆดูคลิปนี้จบเนี่ยน้องๆจะลุกฮือดีใจกันแน่นอน เพราะว่าสิ่งที่น้องๆรอคอยและเรียกร้องกันมากที่สุดครับ นั่นก็คือไครอสใน patch หน้าโดน nerf แล้วครับ แล้วตอนนี้พี่โน่กำลังอยู่ในเซิร์ฟ Advance ซึ่งเป็นเซิร์ฟในอนาคตที่ Free Fire จะอัปเดตนั่นเองครับ มาดูกันในฝั่งตัวละครกันดีกว่าครับ ว่าจะมีอะไรมาใหม่อะไรโดน nerf อะไรถูก buff อันดับแรกมาดูตัวละครที่เข้ามาใหม่ก่อนครับ มีชื่อว่าริน รินน่าจะเป็นนินจาตัวแรกเลยนะครับที่ได้เป็นตัวละครที่เข้ามาอยู่ในเกม Free Fire สังเกตช็อตนี้ดีๆฮะนั่นแหละครับตามที่ทุกคนได้เห็นเลยนะฮะรินสามารถปล่อยคุไนใส่ศัตรูได้ skill ของรินเนี่ยจะเป็น skill ติดตัวครับไม่ใช่ skill กดใช้ในทุกๆ 10 วินาทีเนี่ยรินจะเรียกคุไนมาอยู่ข้างๆตัวครับสะสมได้ทั้งหมด 3 อัน ตัวคุไนเนี่ยจะสร้างความเสียหายรุนแรงให้กับ ice wall ที่ศัตรูตั้งครับแล้วก็จะเล็งอัตโนมัติไปที่ศัตรูหรือ ice wall ที่ผู้ใช้โจมตี สร้างความเสียหายต่อศัตรูสูงสุด 12 หน่วย อันนี้ขึ้นอยู่กับระยะทางด้วยยิ่งไกลยิ่งเจ็บซึ่งจากที่พี่โน่ได้ลองเล่นดูเนี่ยบอกเลยว่าน่าใช้มากๆครับเด็ก rank จะชอบเลยอันนี้ แล้ว GM เนี่ยแนะนำให้เล่นกับพาโลมาครับเพราะว่าพาโลมาเนี่ยจะเพิ่มความแม่นยำของอาวุธเป็นเวลา 10 วินาทีหลังจากทำลาย ice wall ของศัตรู ก็เป็น feel ประมาณว่ารินเนี่ยทำลาย ice wall แล้วพาโลมาเนี่ยก็ทำให้ยิงแม่นขึ้น เดี๋ยวรออัปเดตมาเนี่ยแล้วมาจริงๆพี่โนจะเล่นให้ดู เพราะว่า bot ในเซิร์ฟ Advance เนี่ยไม่ตั้ง ice wall ให้พี่โนเลย แล้วตัวละครที่จะถูก nerf ใน patch หน้านะฮะนั่นก็คือไครอสทุกคนสังเกตช็อตนี้นะพี่โนก็มีไครอสนะโอ้โห ยิงไม่เจ็บเลย ในส่วนของไครอสนะฮะจะถูก nerf เมื่อ EP เราเป็นสีม่วงหรือว่าเป็นไครอสเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเมื่อเราโจมตีมันจะลดทีละ 10 EP ต่อวินาที แต่เมื่อ nerf แล้วเนี่ยใน patch หน้าจะลดทีละ 20 EP ต่อวินาทีเอาง่ายๆ คือมันหมดไครอสไวขึ้น สรุปก็คือ nerf เหมือนไม่ได้ nerf อะแรงเหมือนเดิม ต่อมาจะเป็นไนริฮะที่ถูก nerf โอ้โห skill หลักๆ ที่เล่นกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะโดน nerf หมดเลย จากเมื่อก่อนเนี่ยหลังจากวาง ice wall จะฟื้นฟูทั้งหมด 2 วิตอนนี้เหลืออยู่วิเดียว คือวิเดียวเนี่ยมันฟื้นฟูได้นิดเดียวเองนะ แล้วตัวสุดท้ายที่จะถูก nerf ใน patch หน้านั้นก็คือโซเนีย จากเมื่อก่อนที่เราโดนยิงแรงๆจนเกือบตุยเนี่ยเราก็จะเข้าสู่สถานะของการเป็นโซเนียใช่ไหมใน patch ปัจจุบันเนี่ยเมื่อเราเป็นโซเนียเราจะได้รับโล่ป้องกัน 50 หน่วย แต่ใน patch หน้าโดน nerf เหลือแค่หน่วยเดียว เอาเป็นว่าน้องๆเนี่ยชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรของการอัปเดต patch หน้าลองคอมเมนต์บอกพี่โน่ละกันครับ แล้วรอเลยมีอีกเยอะ